ตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา สี่สิบเอ็ด บัญญัติให้สภาเกษตรกรแห่งชาติจัดทำแผนแม่บท โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย รวมทั้งเชื่อมโยงกับแผนแม่บทระดับจังหวัด สภาเกษตรกรแห่งชาติได้จัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งกำหนดวิธีการดำเนินงาน สามสิบสอง วิถี ในวิถีที่ สาม เสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายเกษตรกร ยกระดับสมรรถนะของเกษตรกร ในวิถีที่ สิบหก ส่งเสริมอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้านการเกษตร สื่อสารและผลักดันผู้คนให้ตื่นตัวกับกระแสเศรษฐกิจสีเขียว และในวิถีที่ สิบเก้า ส่งเสริมและปรับปรุงความอุดมสมบูรณ์ของดิน และการใช้ดินเพื่อการเกษตรอย่างคุ้มค่า สภาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานี จึงดำเนินโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็ง แก่เกษตรกรและองค์กรเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมการถ่ายทอดความรู้การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ สาม ลด สี่ เพิ่ม สภาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อลดต้นทุนการผลิต ลดการเผาตอซัง ลดภาวะโลกร้อน เพิ่มผลผลิตต่อหน่วยพื้นที่ เพิ่มพื้นที่เกษตรปลอดภัย เพิ่มความยั่งยืนในอาชีพเกษตรกรรม และเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนเกษตรกร ส่งเสริมให้เกษตรกรมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนในอาชีพ พัฒนาองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกร กลุ่มองค์กรเกษตรกรเครือข่ายสภาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่บ้านไหลธาตุ หมู่ที่ ห้า ตำบลกองโพน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การสร้างการรับรู้แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สอง การบรรยายและฝึกปฏิบัติ การทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง และการทำปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุเหลือใช้ในครัวเรือน เพิ่มธาตุอาหารพืชอย่างมีประสิทธิภาพ
สภาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานี แปลงใหญ่บ้านไหล่ธาตุอำเภอ ตาล หยุด เผา หยุดเผา หยุดเผา เราทำได้